เมื่อพระราชาวิกรมาทิตตัดศีรษะของอสูรผู้เย่อหยิ่งด้วยท่าทีแน่วแน่ ความเงียบงันก็ปกคลุมทั่วสนามรบ แต่ในวินาทีถัดมาบางสิ่งก็เกิดขึ้นทำให้ทุกคนตกตะลึง วิญญาณที่ขาดจากร่างของอสูรกำลังหัวเราะอยู่ มันจบลงจริงๆแล้วหรือ หรือว่านี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายครั้งใหม่ เพื่อหาคำตอบโปรดรับชมตำนานลึกลับเรื่องนี้ จนถึงตอนจบของเจ็ดปริศนาระหว่างพระราชาวิกรมาทิตและอสูร ความท้าทายลึกลับกับพระราชาวิกรมาทิต ผู้เป็นที่เลื่องชื่อในด้านความกล้าหาญและความยุติธรรม ในแคว้นอุชเชนีของพระองค์ไม่มีความอยุติธรรมใดอยู่รอดได้ พระองค์จะทรงปลอมตัวออกตรวจตราในยามค่ำคืนด้วยพระองค์เอง เพื่อทรงรับรู้ถึงทุกสุขของประชาชน แต่ครั้งนี้ความท้าทายที่พระองค์ต้องเผชิญ ไม่ได้มาจากอาชญากรธรรมดา แต่เป็นจากอสูรตนหนึ่ง วันหนึ่ง มีฤาษีลึกลับผู้ไม่เป็นที่รู้จักมาถึงราชสำนักอุชเชนี เขาเข้ามาในท้องพระโรงและกล่าวว่าพระราชาวิกรมาทิตข้าไม่ใช่เพียงฤาษีธรรมดา แต่เป็นศิษย์ของอสูรผู้ยิ่งใหญ่ อาจารย์ของข้าได้ส่งคำท้าทายให้พระองค์ไขเจ็ดปริศนา หากพระองค์สามารถคลี่คลายได้ก็จะถือว่าชนะ แต่หากล้มเหลว เมืองอุชเชนีจะต้องพินาศ ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งราชสำนัก เหล่าอำมาตย์และแม่ทัพต่างตกตะลึงและประหลาดใจ แต่พระราชาวิกรมาทิตทรงยิ้มและตรัสว่า อสูรตนนั้นเป็นใครและปริศนาของเขาคืออะไรฤาษีจึงตอบว่า อสูรผู้นั้นคืออสูรผู้ทรงพลังซึ่งอาศัยอยู่ในบาดาลโลก พลังของเขาเหนือมนุษย์ และเขาได้พิชิตกษัตริย์มานับไม่ถ้วน หากพระองค์สามารถไขเจ็ดปริศนาของเขาได้ เขาจะคุกเข่าต่อหน้าพระบาทของพระองค์ หากไม่เช่นนั้น แคว้นนี้จะถูกเผาทำลายจนสิ้น พระราชาวิกรมาทิตทรงรับคำท้านั้นด้วยความกล้าหาญและตรัสถามถึงปริศนาแรกจากฤาษี ปริศนาแรกคือความลับของร่างอมตะฤาษีกล่าวว่าปริศนาแรกคืออสูรวรรณพิเศษ มีพลังแห่งความเป็นอมตะ แต่ความลับนั้นมีเพียงบุคคลเดียวเท่านั้นที่รู้ หากพระองค์สามารถตามมาหาบุคคลนั้นและไขความลับนี้ได้ ปริศนานี้ก็จะถูกคลี่คลาย พระราชาวิกรมาทิตจึงส่งสายลับของพระองค์ออกตามหาในทันที พระองค์เองก็ปลอมตัวออกเดินทางไปยังป่าและสถานที่ลึกลับ หลังจากค้นหาหลายวัน พวกเขาพบฤาษีชราผู้หนึ่ง ผู้กำลังบำเพ็ญตบะอยู่ในถ้ำร้าง พระราชาตรัสถามว่า ท่านนักพรต ท่านรู้ความลับแห่งความเป็นอมตะของอสูรวฤตาสุระหรือไม่ฤาษีลืมตาขึ้นแล้วกล่าวด้วยเสียงเคร่งขรึมว่า รู้ แต่มันอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตของพระองค์ได้ อสูรวรรณพิเศษได้แยกวิญญาณของตนออกจากร่าง และกักขังมันไว้ในวัตถุลึกลับชิ้นหนึ่ง ตราบใดที่วัตถุนั้นยังไม่ถูกทำลาย อสูรวริตาสุระก็จะยังเป็นอมตะ พระราชาวิกรมาทิตจึงตรัสถามว่า แล้ววัตถุนั้นอยู่ที่ใด ฤๅษีตอบว่าความลับนั้นจะเปิดเผยก็ต่อเมื่อพระองค์ไขปริศนาครบ 60 ข้อแล้วเท่านั้น ปริศนาแรกจึงถือว่าไขได้แล้ว แต่ 6 ปริศนาที่เหลือจะยิ่งยากขึ้นไปอีก ปริศนาข้อที่ 2 ประตูที่อยู่เหนือความกลัวแห่งความตาย พระราชาวิกรมาทิตจึงออกเดินทางต่อกับเหล่าสายลับเพื่อตามหาคำใบ้ถัดไป แล้วพระองค์ก็ทรงล่วงรู้ว่าอสูรวริตาสุระได้สร้างที่พำนักของเขาไว้ ในสถานที่ซึ่งไม่มีใครที่เข้าไปแล้วจะได้กลับออกมาอย่างมีชีวิต สถานที่นั้นรู้จักกันในนาม ประตูแห่งความตาย พระราชาวิกรมาทิตถือดาบแน่นและมุ่งหน้าไปยังสถานที่นั้น เมื่อพระองค์มาถึงสถานที่ลึกลับแห่งนั้น บรรยากาศเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว ที่ปากทางเข้าถ้ำมีสัญลักษณ์เปื้อนเลือดปรากฏอยู่ และมีเสียงประหลาดเล็ดลอดออกมาจากด้านใน ทหารที่มาด้วยรู้สึกหวาดกลัว แต่พระราชาวิกรมาทิตทรงเดินเข้าไปอย่างไร้ความหวั่นเกรง ภายในนั้นมีรูปปั้นขนาดยักษ์ยืนอยู่ ดวงตาของมันลุกเป็นไฟ จู่ๆรูปปั้นนั้นก็พูดขึ้นว่า ผู้ใดต้องการผ่านประตูนี้ ต้องตอบคำถามสามข้อให้ได้ พระราชาวิกรมาทิตจึงกล่าวอย่างกล้าหาญว่า ถามมาข้าจะตอบ รูปปั้นถามคำถามแรกว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออะไร พระองค์ตอบว่า ความจริงและความยุติธรรม รูปปั้นจึงถามคำถามที่สองว่า การเดินทางที่ยากที่สุดคืออะไร พระองค์ตอบว่า การเดินทางเพื่อรู้จักตัวเอง รูปปั้นจึงถามคำถามที่สามและเป็นคำถามสุดท้ายว่า ผู้ใดอยู่เหนือความตาย พระราชาวิกรมาทิต พระองค์นิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบว่า ผู้ที่ไม่มีความกลัวต่อความตาย คือผู้ที่อยู่เหนือความตาย รูปปั้นเริ่มสั่นไหวและประตูก็เปิดออกอย่างช้าๆ พระราชาวิกรมาทิตได้เข้าสู่ภายในถ้ำเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่พระองค์ได้เห็นข้างในนั้นยิ่งน่าสะพรึงกลัวกว่าเดิม หลังจากตอบคำถามทั้งสามของรูปปั้นได้แล้ว พระราชาวิกรมาทิตจึงเดินลึกเข้าไปในถ้ำต่อ ภายในถ้ำมืดสนิท แต่ตามผนังถ้ำมีลวดลายประหลาดที่เล่าเรื่องราวอันน่าขนลุก เมื่อพระองค์เดินไปข้างหน้าก็พบกับเหวลึกอยู่เบื้องหน้า ไม่มีหนทางใดที่จะข้ามเหวนั้นไปได้ แต่เสียงลึกลับก็ดังขึ้นมาจากในเหวลึกนั้นว่า หากเจ้าต้องการเดินหน้าต่อไป เจ้าต้องไขปริศนาข้อที่ 3 ให้ได้ ปริศนาแห่งสะพานระหว่างชีวิตและความตาย เสียงดังขึ้นอีกครั้ง อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดระหว่างชีวิตและความตาย พระราชาวิกรมาทิตตรึกตรองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตรัสว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่ถาวร สิ่งสำคัญที่สุดระหว่างชีวิตและความตายคือ กรรม ผู้ที่เป็นอมตะด้วยกรรมของตนเท่านั้น จึงจะก้าวข้ามความตายได้อย่างแท้จริง ทันทีที่พระองค์กล่าวคำนั้น เหวลึกทั้งสองฝั่ง ก็มีหินผุดขึ้นมา กลายเป็นสะพานแคบทอดข้าม โดยไม่รีรอพระราชาวิกรมาทิตข้ามสะพานไป เหล่าทหารที่ตามมารู้สึกหวาดกลัว แต่ความกล้าหาญของพระราชาก็เป็นแรงผลักดันให้พวกเขาข้ามไปได้เช่นกัน ตอนนี้พวกเขายืนอยู่หน้าปราสาทโบราณ ขนาดมหึมา หน้าประตูมีอสูรสองตนเฝ้าอยู่ เมื่อพระราชาวิกรมาทิตก้าวเข้าไป อสูรทั้งสองหัวเราะลั่นและกล่าวว่า เจ้ามาถึงที่นี่ได้แต่ไม่มีทางไปต่อได้อีก ตอนนี้บททดสอบที่ 4กำลังจะเริ่มขึ้น ปริศนาข้อที่ 4 ความลับของเงาหนึ่งในอสูรกล่าว ภายในปราสาทนี้มีเงาลึกลับที่จะตามเจ้าทุกฝีก้าว หากเจ้ารู้จักมันและสามารถบอกชื่อของมันได้ ประตูก็จะเปิดออกสำหรับเจ้า พระราชาวิกรมาทิตจึงเข้าสู่ภายในปราสาท ด้านในดูสงบเงียบ แต่ทันทีที่พระองค์ย่างก้าวแรก ก็มีเงาหนึ่งเริ่มเดินเคียงข้างพระองค์ พระราชาวิกรมาทิตมองอย่างตั้งใจ เงานั้นไม่ใช่เงาธรรมดา มันเปลี่ยนรูปร่างได้ บางครั้งยาวบางครั้งสั้น หรือเป็นรูปร่างประหลาด ทันใดนั้น เงาก็ปรากฏตัวต่อหน้าพระองค์ และกลายเป็นรูปร่างบิดเบี้ยว เงานั้นกระซิบถามว่า พระราชาวิกรมเจ้าได้หรือไม่ พระราชาวิกรมาทิตจับดาบแน่น และตอบด้วยเสียงแน่วแน่ว่า เจ้าไม่ใช่เงาธรรมดา เจ้าเป็นความสงสัยที่ซ่อนอยู่ภายในข้าเอง เป็นความกลัวและความหลงผิดที่อยู่ในจิตของข้า ตราบใดที่ข้ายังไม่ชนะ มันจะตามหลอกหลอนข้าต่อไป เงานั้นเริ่มสั่นและค่อยๆเลือนหายไป ทันใดนั้น ประตูใหญ่ของปราสาทก็เปิดออกเอง และพระราชาวิกรมาทิตจึงก้าวเข้าไป แต่สิ่งที่พระองค์เห็นภายในนั้นทำให้ทุกคนต้องตะลึง ภาพของอสูรนรกาสูรและปริศนาข้อที่ 5 อยู่ภายในปราสาท มีรูปปั้นอสูรวรรณะขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนบัลลังก์ ดวงตาของมันแดงฉานและเปลวไฟลุกโชนช่วงรอบตัวมัน เบื้องหน้ามันมีภาชนะลึกลับตั้งอยู่ ซึ่งดูเหมือนจะซ่อนพลังบางอย่างเอาไว้ ทันใดนั้นก็มีเสียงเข้มขรึมดังก้องขึ้นว่า พระราชาวิกรมาทิตเจ้าไขปริศนาไปแล้วสี่ข้อ แต่ปริศนาข้อที่ 5 นี้คือสิ่งที่ยากที่สุด อย่าแม้แต่จะกล้าเปิดภาชนะนี้ มิฉะนั้นผลลัพธ์จะเลวร้ายยิ่งนัก พระราชาวิกรมาทิตชะงักไป พระองค์มองไปยังภาชนะนั้น มีพลังล่องหนบางอย่างแฝงอยู่ในนั้น แต่นี่หรือคือวัตถุที่กักขังวิญญาณของอสูรวรรณะไว้ พระองค์เดินเข้าไปใกล้และกำลังจะยกภาชนะขึ้น ทันใดนั้นกำแพงปราสาทก็เริ่มสั่นสะเทือน และเสียงคำรามก็ดังลั่น เจ้าไม่มีทางรอดแล้ว พระราชาวิกรมาทิต กำแพงทั้งปราสาทสั่นไหว ราวกับพลังบางอย่างได้ตื่นขึ้น พระราชาวิกรมาทิตเพ่งมองภาชนะลึกลับนั้นอย่างระวัง แต่ก่อนที่พระองค์จะสัมผัสมันหมอกควันก็ปกคลุมทั่วปราสาท แล้วเงาร่างน่ากลัวตนหนึ่งก็ปรากฏขึ้น อสูรบรรคาสูรปรากฏตัวต่อหน้าพระองค์ ดวงตาของมันลุกเป็นไฟเหมือนถ่านแดง และมันหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ปริศนาข้อ 5 กุญแจแห่งความเป็นอมตะอสูรคำรามลั่น พระราชาวิกรมาทิต เจ้าไขปริศนาได้สี่ข้อแล้วก็จริง แต่เจ้ารู้จริงหรือไม่ว่าภาชนะนี้คืออะไร พระราชาวิกรมาทิตตอบด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า นี่คือวัตถุนั้นเอง วัตถุที่กักขังวิญญาณของเจ้าไว้ และมันคือความลับแห่งความเป็นอมตะของเจ้า อสูร อสูรหัวเราะและพูดว่า เจ้าเชื่อจริง ๆ หรือว่า หากเจ้าทำลายภาชนะนี้ข้าจะสูญสิ้นไป ไม่ใช่เลย นั่นเป็นเพียงเงาแห่งความเป็นอมตะของข้าเท่านั้น ความลับที่แท้จริงนั้นอยู่ในที่ที่เจ้าคาดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ พระราชาวิกรมาทิตชักดาบออกมา และตรัสว่า ถ้าเช่นนั้นก็เตรียมตัวเปิดเผยความลับที่แท้จริงให้ข้าได้รู้เถอะ อสูรบรรคาสูรใช้ฝ่ามือขนาดใหญ่ของตนวาดสัญลักษณ์ทั้งเจ็ดลงบนหนังเสือ แล้วกล่าวว่าจงทำความเข้าใจสัญลักษณ์ทั้งเจ็ดนี้ให้ดี สิ่งนี้คือกุญแจแห่งความเป็นอมตะของข้า เมื่อเจ้าสามารถไขลำดับของมันได้อย่างถูกต้อง เจ้าจะรู้ตำแหน่งของสถานที่ที่แท้จริง พระราชาวิกรมาทิตเพ่งมองสัญลักษณ์เหล่านั้น สัญลักษณ์แรกเป็นรูปประตูปิด สัญลักษณ์ที่สองเป็นคบไฟลุกไหม้ สัญลักษณ์ที่สามเป็นภาพต้นไม้กลับหัว สัญลักษณ์ที่สี่คือตาของใครบางคนที่เปิดครึ่งเดียว สัญลักษณ์ที่ห้าคือโล่และดาบไขว้กัน สัญลักษณ์ที่หกคือดาวเคราะห์ลึกลับ และสัญลักษณ์สุดท้าย คือตะวันอาบเลือด ปริศนาข้อที่ 6 ต้นไม้กลับหัว และพลังที่ซ่อนเร้น พระราชาวิกรมาทิตมองสัญลักษณ์เหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง และตรัสว่า สัญลักษณ์เหล่านี้ชี้ไปยังสถานที่ลึกลับบางแห่ง ต้นไม้กลับหัวนั้นหมายถึงอะไร อสูรวรรณะยิ้มและตอบว่า ที่ห่างจากอุเชนีไปไกล มีป่าลึกแห่งหนึ่ง ซึ่งมีต้นไม้กลับหัวตั้งอยู่ รากของมันชี้ขึ้นฟ้าและกิ่งก้านของมันจรดพื้นดิน ใต้ต้นไม้นั้นมีความลับแห่งความเป็นอมตะอีกส่วนซ่อนอยู่ แต่การไปถึงที่นั่นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีนาคีมายาคุ้มกันอยู่ ขณะนี้พระราชาวิกรมาทิตก็เข้าใจแล้วว่า พระองค์จะต้องออกจากอุเชนีและเดินทางไปยังป่าลึกลับแห่งนั้น พระองค์จึงมอบหน้าที่รักษาแคว้นให้แก่แม่ทัพคนสนิท และออกเดินทางสู่ป่าลึก พร้อมกับเหล่านักรบผู้กล้าจำนวนหนึ่ง นาคีมายาและปริศนาข้อที่ 6 ยามค่ำคืนได้มาถึงแล้ว ป่าเต็มไปด้วยความมืดมิดและน่าสะพรึงกลัว เมื่อพระราชาวิกรมาทิตและเหล่าสหายมาถึงใกล้ต้นไม้กลับหัวนั้น จู่ๆก็มีเสียงหวีดแหลมดังขึ้น และนาคีตัวยักษ์ก็ปรากฏตัว ร่างของนางส่องแสงสีฟ้าออกมา และดวงตาก็เปล่งประกายสะกดจิต นางเปล่งเสียงฟ่อและกล่าวว่า พระราชาวิกรมาทิต เจ้ามาที่นี่ทำไม พระองค์ตรัสตอบว่า ข้ามาเพื่อค้นหาความลับแห่งความเป็นอมตะของอสูรกอคา ต้นไม้นี้เกี่ยวข้องกับความลับนั้น นาคีโกรธจัดดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงและกล่าวว่า เจ้าจะได้รู้ความลับนี้ก็ต่อเมื่อเจ้าสามารถไขคำถามสุดท้ายของข้าได้ พระราชาวิกรมาทิตทรงพร้อมรับคำท้า นาคีจึงถามว่าสำหรับกษัตริย์แล้ว พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออะไร อาวุธ ประชาชน หรือปัญญา พระราชาวิกรมาทิตนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตรัสว่า อาวุธคือพลังของกษัตริย์ ประชาชนคือรากฐานของเขา แต่หากปัญญาของกษัตริย์สูญสิ้น อาวุธและประชาชนก็ไร้ความหมาย ดังนั้นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกษัตริย์ คือปัญญาของตน นาคีถอนหายใจลึกๆ แล้วค่อยๆ สงบลง นางก้มศีรษะลงและกล่าวว่า เจ้าตอบถูกต้องแล้ว บัดนี้ข้าจะบอกเจ้าความลับข้อที่ 6 แห่งความเป็นอมตะของอสูรบรคา นางเด็ดกิ่งหนึ่งจากต้นไม้กลับหัว และส่งให้พระราชาวิกรมาทิต ทันทีที่พระองค์สัมผัสกิ่งนั้น มันก็กลายเป็นคัมภีร์ลึกลับ ภายในคัมภีร์นั้นซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอสูรไว้ จงอ่านมันแล้ว เจ้าจะพบหนทางสู่ปริศนาสุดท้าย ปริศนาข้อที่ 7 ความลับของตะวันอาบเลือด พระราชาวิกรมาทิตเปิดคัมภีร์และเริ่มอ่าน มีข้อความว่าวันที่ตะวันอาบเลือดปรากฏขึ้น นั่นคือวันที่ความเป็นอมตะของอสูรบรรคาจะสิ้นสุดลง แต่ว่าตะวันนั้นจะปรากฏขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างความจริงกับการหลอกลวงเกิดขึ้น พระราชาวิกรมาทิตเข้าใจแล้วว่าหากต้องเอาชนะอสูรวรรณะ พระองค์จะต้องเลือกวันสุริยุปราคา ในวันนั้นพลังแห่งความเป็นอมตะของอสูรจะอ่อนแรงลง แต่คำถามก็คือ พระราชาวิกรมาทิตจะสามารถท้าทายอสูรได้ทันเวลาหรือไม่ พระองค์ได้อ่านความลับในคัมภีร์จนหมดสิ้นแล้ว ในวันที่ตะวันอาบเลือดปรากฏขึ้น ความเป็นอมตะของอสูรบรรคาจะสิ้นสุดลง พระองค์ต้องหาคำตอบให้ได้ว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อใด พระองค์จึงเรียกนักปราชญ์และนักโหราศาสตร์มาสอบถาม วันใดที่ดวงอาทิตย์จะกลายเป็นสีเลือด นักโหราศาสตร์ชราเงยหน้ามองฟ้าและตอบว่าฝ่าบาท อีก3 วันจะเกิดสุริยุปราคา แต่ไม่ใช่สุริยุปราคาธรรมดา วันนั้นดวงอาทิตย์จะอยู่ในตำแหน่งพิเศษ และแสงของมันจะเป็นสีแดงฉาน เมื่อได้ยินเช่นนั้น พระราชาวิกรมาทิตก็ทรงรู้ทันทีว่านั่นคือเวลาที่ใช่ เวลาที่จะโค่นล้มอสูรบรรคา แต่ความท้าทายคือจะหน่วงเวลาอสูรไว้จนถึงวันนั้นได้อย่างไร เพื่อไม่ให้มันวางแผนใหม่ได้ กับดักแห่งมายา พระราชาวิกรมาทิตวางแผนจะถ่วงเวลาอสูรกอคา พระองค์รู้ว่าอสูรนั้นเป็นจอมเวทที่เปี่ยมด้วยอุบายและพลัง การเอาชนะมันต้องใช้ไม่เพียงแค่อาวุธ แต่ต้องใช้ปัญญาและเล่ห์กลด้วย พระองค์จึงเรียกโยคีภารวนาถพันธมิตรผู้ซื่อสัตย์มาพบและตรัสว่า เราต้องถ่วงเวลาอสูรบรรคาไว้จนถึงวันนั้นให้ได้ คิดแผนใดก็ได้ที่จะทำให้มันไม่สามารถควบคุมพลังของตนได้ โยคีภารวนาถนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวว่าฝ่าบาท หากเราทำให้อสูรบรรคาเชื่อว่าความเป็นอมตะของมันกำลังจะถูกแย่งชิง มันก็จะตกอยู่ในกับดักของความสับสนเอง พระราชาวิกรมาทิตชอบแผนการนี้มาก พระองค์จึงส่งสายลับออกไปทันที เพื่อให้ข่าวแพร่กระจายไปในหมู่ทหารของอสูรวรรณะว่า พระราชาวิกรมาทิตได้ไขปริศนาข้อที่ 7 ของความเป็นอมตะได้แล้ว และพลังของอสูรวรรณะเริ่มอ่อนแรงแล้ว ความสับสนและความโกรธของนรกาสูรเมื่อข่าวนี้ไปถึงหูของอสูรบรรคาเขาก็โกรธจัด เขารีบใช้พลังมายาของตนทันที และสร้างม่านหมอกแห่งความมืดล้อมรอบปราสาทของตนไว้ ข้าเป็นอมตะ ไม่มีใครโค่นข้าได้ เขาคำรามลั่น แต่ความกลัวก็เริ่มแพร่ในกองทัพของเขาเอง เหล่าแม่ทัพเริ่มพูดคุยกันอย่างวิตก ถ้าพระราชาวิกรมาทิตไขปริศนาสุดท้ายได้จริง บารคาคงไม่มีทางรอดอีกแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นบารคาก็เริ่มกังวล เขาจึงเรียกนักเวทผู้ทรงพลังที่สุดของตนมา และถามว่าความเป็นอมตะของข้ากำลังตกอยู่ในอันตรายจริงหรือ นักเวทเข้าสมาธิและใช้พลังของเขาตรวจสอบ จากนั้นกล่าวช้าๆว่า พระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ ในวันที่ดวงตะวันอาบเลือด พลังของพระองค์จะอ่อนแรง แต่หากพระองค์แทงหัวใจของพระราชาวิกรมาทิตในวันนั้น ความเป็นอมตะจะยังคงอยู่ คำเชื้อเชิญแห่งความตาย อสูรบารคาได้แผนการของตนในการท้าทายพระราชาวิกรมาทิต เขาจึงส่งสารไปถึงพระราชาวิกรมาทิตทันที และกล่าวว่า หากเจ้าเก่งจริงและกล้าเผชิญหน้ากับข้า ให้มาสู้กับข้าที่หน้าปราสาทในอีก3 วัน พระราชาวิกรมาทิตยิ้มและตอบว่า ข้ายอมรับคำท้าของเจ้า แต่การทดสอบที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น พระราชาวิกรมาทิตจะสามารถใช้ทั้งศิลปการรบและไหวพริบเอาชนะกอคาได้หรือไม่ พระองค์เหลือเวลาเพียงแค่3 วันเท่านั้น พระองค์จึงเริ่มเตรียมกองทัพทันที แต่นี่ไม่ใช่แค่สงครามแห่งอาวุธ แต่มันคือสงครามแห่งจิตวิญญาณ พระองค์ต้องใช้มายาของกอคากลับไปเล่นงานมันเอง เพื่อทำสิ่งนี้ พระองค์เรียกเหล่ารัฐมนตรีนักเวทและนักโหราศาสตร์เข้ามาหารือ เราจะใช้กลยุทธ์ใดเพื่อเอาชนะอสูรบรคาได้ แผนลับ หมากตัวใหม่ ชื่อภารวนาถผู้เป็นนักวางแผนชั้นยอดของพระราชาวิกรมาทิต เขาก้าวออกมาข้างหน้าและกล่าวว่าฝ่าบาทวิธีที่ดีที่สุดที่จะโค่นกอคา คือทำให้มันหลงอยู่ในมายาของตนเอง หากมันเชื่อว่าตนจะแพ้แน่นอน พลังของมันก็จะลดลงโดยอัตโนมัติ พระราชาวิกรมาทิตพยักหน้าด้วยความเห็นด้วย แต่คำถามคือ จะทำอย่างไรให้อสูรกอข้าเชื่อว่าความพ่ายแพ้ของมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทันใดนั้น รัฐมนตรีใหญ่สมเทพจึงกล่าวว่า ฝ่าบาท เราต้องหานักรบคนหนึ่ง ที่สามารถแฝงตัวเข้าไปในกองทัพของอสูรวรรณะ และเผยแพร่ข่าวลือนั้น ว่าเราได้รับพลังวิเศษบางอย่างมาแล้ว และคราวนี้อสูรกอคาไม่มีทางรอดอีกต่อไป พระราชาวิกรมาทิตจึงมอบภารกิจนี้ให้กับสายลับที่ฉลาดที่สุดของพระองค์ คือวรุณเสน วรุณเสนปลอมตัวและแฝงตัวเข้าไปในกองทัพของอสูรกอคา ความหวาดกลัวในกองทัพของกอคา2 วันต่อมาความเคลื่อนไหวแปลกๆ ก็เกิดขึ้นภายในกองทัพอสูร เหล่านักรบเริ่มซุบซิบกันไปทั่ว เจ้าได้ยินหรือยัง พระราชาวิกรมาทิตไขปริศนาทั้งเจ็ดได้แล้ว ตอนนี้พระองค์มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมือ ซึ่งสามารถทำลายความเป็นอมตะของอสูรกอคาได้ เมื่ออสูรวรรณะได้ยินดังนั้น เขาก็โกรธจัด เขารีบเรียกนักเวทของเขามา แล้วถามว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ พระราชาวิกรมาทิตมีพลังบางอย่างที่สามารถทำลายความเป็นอมตะของข้าได้หรือ เหล่านักเวทใช้พลังของตนเพื่อพยายามมองอนาคต แต่ไม่ว่าจะมองไปทางใดก็เห็นแต่ความมืดมิด นักเวทคนหนึ่งพูดด้วยเสียงหวาดกลัว ฝ่าบาทพวกเรามองอะไรไม่เห็นชัดเลย บางทีพระราชาวิกรมาทิตอาจได้รับพลังอันยิ่งใหญ่จริงๆก็เป็นได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ความสงสัยครั้งแรกก็เกิดขึ้นในใจของกอคา เขารู้สึกถึงความหวาดกลัวเป็นครั้งแรก วันแห่งสงครามและการปรากฏของตะวันอาบเลือด ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง เมื่อพระราชาวิกรมาทิตและอสูรบันคาจะเผชิญหน้ากัน พระราชาวิกรมาทิตนำกองทัพมาถึงหน้าปราสาทของอสูรกอคา สุริยุปราคาเริ่มต้นขึ้นบนท้องฟ้า ดวงอาทิตย์ค่อยๆกลายเป็นสีแดงฉาน อสูรวฤตาสูรร้องคำราม วิกรมาทิต เจ้าจะต้องตายวันนี้แน่นอน พระราชาวิกรมาทิตตอบด้วยเสียงสงบ ไม่บักคาสูรวันนี้เป็นวันจบสิ้นของเจ้า การต่อสู้เริ่มขึ้นแล้ว พระราชาวิกรมาทิตใช้ดาบของพระองค์ เพื่อฟันทำลายพลังมายาของอสูรกอคา แต่บารคาเองก็ต่อสู้อย่างเต็มกำลังเช่นกัน ความลับสุดท้ายของความเป็นอมตะ เมื่อดวงอาทิตย์กลายเป็นสีเลือดอย่างเต็มที่ พลังของอสูรก็เริ่มอ่อนแรงลง ทันใดนั้น พระราชาวิกรมาทิตก็แทงดาบใส่ของมัน นรกาสูรถูกแทงจนล้มลงและพูดอย่างหอบเหนื่อยว่า มันเป็นไปไม่ได้ ความเป็นอมตะของข้าถูกทำลายได้อย่างไร พระราชาวิกรมาทิตตอบด้วยเสียงจริงจังว่า เพราะความเป็นอมตะเป็นเพียงภาพลวงตา พลังของเจ้ามาจากความกลัวของตัวเจ้าเอง และวันนี้เจ้าก็ไม่เชื่อมั่นในตนเองอีกต่อไปแล้ว อสูรกอคาร้องลั่นเป็นครั้งสุดท้าย และวิญญาณของมันก็ลอยออกจากร่าง ร่างยักษ์ของมันกลายเป็นผงธุลีและค่อยๆสลายหายไป การสิ้นสุดของสงครามแต่มิใช่จุดจบของความลับ พระราชาวิกรมาทิตได้รับชัยชนะ กองทัพของพระองค์โห่ร้องยินดี แต่ทันใดนั้นพระองค์ก็เห็นแสงประหลาดส่องมาจากท้องฟ้า นั่นคืออะไร หรือว่าการสิ้นสุดของอสูรกอคายังไม่จบจริง ยังมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่หรือไม่ อสูรและหญ้าทั้งหมดได้จบสิ้นลงแล้ว ร่างของมันกลายเป็นผงธุลีและพลังแห่งมายาของมันสิ้นสุดลง กองทัพของพระราชาวิกรมาทิตโห่ร้องยินดีด้วยเสียงกึกก้อง ทรงพระเจริญพระราชาวิกรมาทิตผู้ยิ่งใหญ่ ความชั่วร้ายพ่ายแพ้ ความดีได้รับชัยชนะ แต่เมื่อสงครามจบลงแล้ว พระราชาวิกรมาทิตก็เห็นแสงลึกลับส่องอยู่บนท้องฟ้าอีกครั้ง แสงนั้นไม่ใช่แสงธรรมดา มันเต็มไปด้วยพลังงานลี้ลับบางอย่าง ราวกับเป็นข้อความจากพลังโบราณบางสิ่ง ทันใดนั้นท้องฟ้าก็สั่นสะเทือน แสงนั้นสว่างจ้าอยู่ต่อหน้าพระราชาวิกรมาทิต แล้วเสียงก้องกังวานก็ดังทั่วทั้งฟากฟ้า พระราชาวิกรมาทิตได้โค่นล้มอสูรวรรณะแล้ว แต่เจ้าคิดจริง หรือว่านั่นคือจุดจบ เมื่อได้ยินเสียงนั้นกองทัพทั้งหมดยืนอึ้ง พระราชามองไปรอบๆแต่ไม่เห็นผู้ใด พระองค์จับดาบแน่นแล้วถามด้วยเสียงมั่นคงว่า เจ้าเป็นใครและต้องการจะสื่ออะไร จากแสงนั้นเงาร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้น เป็นฤาษีชราที่มีรัศมีศักดิ์สิทธิ์ล้อมรอบ ผมขาวยาวและดวงตาลึกล้ำของเขาเต็มไปด้วยความลับ การเปิดเผยความลับอันเร้นลับ ฤาษีกล่าวว่าอสูรนรกาสูรยังไม่ตายจริง ฝ่าบาทเขาเพียงแค่หายไปจากโลกนี้ชั่วคราว พระราชาวิกรมาทิตรู้สึกตกตะลึง มันเป็นไปได้อย่างไร ฤาษีพูดอธิบายว่าวิญญาณของวรกอสูรถูกพันธนาการไว้ด้วยมนต์โบราณบทหนึ่ง ตราบใดที่เขายังอยู่ในโลกนี้ มนต์นั้นก็ยังมีผลอยู่ แต่ถ้าเขาไปยังโลกอื่น เขาอาจฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง ดวงตาของวิกรมาทิตยลึกซึ้งขึ้น งั้นเขาจะกลับมาได้หรือ ฤาษีพยักหน้า ใช่และเขาจะกลับชาติมาเกิดภายใน7 วัน แต่ครั้งนี้เขาจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม หากเขาไม่ถูกหยุดโลกนี้จะจมสู่ความมืดอีกครั้ง เมื่อได้ยินดังนั้น พระราชาวิกรมาทิตยะก็เกิดความกังวล เป้าหมายใหม่คือหยุดวิญญาณของอสูรโบราณ ฤาษีกล่าวต่อ หากเจ้าต้องการจบเรื่องของวรกจริงๆ เจ้าต้องจับวิญญาณของเขาไว้ให้ได้ ก่อนที่มันจะเข้าสิงร่างใหม่ วิกรมาทิตยะถามอย่างจริงจังว่าทำอย่างไร ฤาษีตอบว่ามีวิหารโบราณแห่งหนึ่ง ที่มีพลังในการพันธนาการวิญญาณ เจ้าจะพบวิหารนั้นได้ในป่ามหากาฬ แต่เจ้าต้องผ่านบททดสอบ3ประการก่อนถึงที่นั่น วิกรมาทิตยะตอบโดยไม่ลังเล ข้ายินดีรับทุกบททดสอบ บททดสอบแรก วัฏจักรแห่งกาลเวลา วิกรมาทิตยะเดินทางพร้อมนักรบผู้ภักดีไม่กี่คนไปยังป่ามหากาฬ แต่ทันทีที่พวกเขาไปถึงทางเข้าป่า เวลาเหมือนหยุดนิ่ง ความมืดปกคลุมทุกทิศทาง ม้าและทหารของพวกเขาหยุดนิ่งไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ทันใดนั้นเสียงลึกลับดังขึ้นว่า ผู้ใดไม่เข้าใจวัฏจักรแห่งกาลเวลา ย่อมไม่สามารถผ่านพ้นมันได้ เส้นทางข้างหน้าหายไปจากสายตา และมีเพียงวิกรมาทิตยะเท่านั้นที่ยังสามารถเคลื่อนไหวได้ บัดนี้เขาต้องไขปริศนาให้ได้ว่า จะหลุดพ้นจากกับดักแห่งกาลเวลาได้อย่างไร